ในช่วงสถานการณ์ที่ไวรัส COVID-19 ได้แพร่ระบาดแล้วก็เกิดความรุนแรงมากในช่วงเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคมนะครับ โดยปกติเมื่อผู้ป่วยติดเชื้อก็สามารถที่จะส่งต่อที่โรงพยาบาลได้ เมื่อโรงพยาบาลเต็มก็มีการเกิดขึ้นของโรงพยาบาลสนาม แล้วก็ศูนย์พักคอยนะครับ ในบทบาทหน้าที่ของวัด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและชุมชนก็ได้เข้ามาเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆในการช่วยเหลือประชาชน โดยการจัดตั้งศูนย์พักคอย เพื่อดูแลผู้ป่วยในชุมชน หรือว่าในบริเวณ รอบๆวัดนะครับ ซึ่งถือได้ว่าครั้งนี้พระสงฆ์ก็ดีวัดก็ดีเข้ามามีบทบาทในการดูแลผู้ป่วยที่ทำ Community Isolation คือการจัดตั้งศูนย์พักคอยภายในวัด และก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือชุมชนในการดูแลผู้ป่วย Home Isolation นะครับ ซึ่งทางวัดสุทธิวารามก็ได้ทำ ศูนย์พักคอยด้วย แล้วก็ได้ทำ Home Isolation กับชุมชนด้วย ถือว่าเป็นมิติใหม่ เป็นบทบาทใหม่ของวัด บทบาทใหม่ของพระสงฆ์ในยุคนี้ที่จะช่วยกันผ่านพ้นวิกฤต COVID-19 ไปได้ ในระยะเวลา 2 เดือนที่ผ่านมา ศูนย์พักคอยวัดสุทธิวรารามได้ดูแลผู้ป่วย เป็นจำนวนมาก และก็ยังได้ลงไปตรวจผู้ป่วยเชิงรุกที่อยู่ในบ้านที่อยู่ในชุมชน ร่วมกับชุมชนทำ Home Isolation นะครับ ซึ่งเรามีทั้งหมดอยู่ 152 เตียงใน Community Isolation ภายในวัด และเราได้ตรวจคัดกรองผู้ป่วยเชิงรุกไปร่วมกว่า 5,000 รายนะครับ แล้วเราก็ได้รับผลตรวจแล้วก็ได้ให้ความรู้นะให้การประสานงานติดต่อกับสปสช.เช่นโทร 1330 ต่อ 14 ให้ทำ Home Isolation ที่บ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ในระยะเวลา 2 เดือนที่ผ่านมา ถือว่าเราได้พ้นวิกฤต ครั้งรุนแรง เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ประชาชนที่ ตื่นตัวแล้วก็ดูแลตัวเองทำให้สถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยมีประชาชนที่ติดเชื้อเนี่ยลดน้อยลงนะครับ ดังนั้นเมื่อระบบสาธารณสุขไทยดีขึ้นเรื่อยๆศูนย์พักคอยก็ดี โรงพยาบาลสนามก็ดีก็จะต้องปิดตัวลง การที่ปิดตัวลงนั้นหมายถึงแสดงให้เห็นถึง การควบคุมโรคได้ดีขึ้น ระบบสาธารณสุขสามารถที่จะมาดำเนินการเป็นปกติแล้ว ศูนย์พักคอยหรือโรงพยาบาลสนามก็ต้องปิดลง การปิดลงนั้นเป็นเรื่องที่น่าดีใจ แต่ว่าเราก็ยังต้องตั้งรับ หรือว่าเตรียมความพร้อม เผื่อว่าในอนาคตถ้ามีการแพร่ระบาดครั้งใหม่เกิดขึ้นอีก เราก็สามารถที่จะตั้งตัวและก็ดูแลผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงที ก็จะทำให้ลดการเสียชีวิตไปนะครับ